สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงนะคะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดข้าวแลงกินนำกันค่ะพี่น้อง นึ่งปลาค่ะพี่น้อง นึ่งปลาช่อนนะคะ พุ้นปลาค่อใหญ่ค่ะพี่น้อง นอนแอกแหลกละ อาอ้อยคั่วเอียบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาขึ้นเตานำกันค่ะพี่น้อง นี่คือผักที่จะใส่นึ่งนะคะ เตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามานึ่งปลา สิเฮ็ดน้ำพริกราดปลาช่อน เดี๋ยวมากินนำกันจ้า ค่ะพี่น้อง บัดนี้สิเอาขึ้นนึ่งเลยพี่น้อง ปลาช่อนลุยสวนข้าวโพดค่ะพี่น้อง สิว่าปลาช่อนสวนผักก็บ่ค่อยมีหลายค่ะ ปลาช่อนลุยสวนข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเรามากินปลาช่อนลุยสวนค่ะพี่น้อง สวนข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ นึ่งให้มันสุกๆค่ะพี่น้อง ปิดค่ะ ปิด เดี๋ยวอาอ้อยก็จะเฮ็ดน้ำพริกราดนะคะ เดี๋ยวเรามากินนำกันจ้า พี่น้อง นึ่งปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดทีนี้อาอ้อยสิเฮ็ดน้ำพริกนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งปลาก่อน นึ่งแล้วๆนะคะ ว้าว เนี่ยค่ะพี่น้อง ปลาค่อลุยสวนนั่นข้าวโพดนะคะ เนี่ยพี่น้อง เสียงกบ เสียงอึ่งฮ้องจักหน่อยล่ะพี่น้อง ค่ำมา เดี๋ยวอาอ้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ปลาไข่เด้ เบิ่งดูปลาไข่ เนี่ย ใช้เวลานึ่งโดนอยู่ เพราะว่าปลาค่อมันโตใหญ่ค่ะพี่น้อง คุณยายว่าเดี๋ยวหัวมันสิบ่สุกว่าซั่น โอ้ย เอามาเปิดให้หลานเบิ่ง ผู้ใดก็ว่า อู้ ตัวใหญ่จังเลย ป้าจะทำยังไง ว่าซั่น ป้าก็เลยบอกว่าป้าจะทำปลาช่อนลุยสวน ว่าซั่น ตอนแรกน้องสาวบอกว่าให้ทอด ว่าเฮ็ดต้มยำ ว่าซั่น ไปพี่น้อง เฮาบ่เว้ากันโดนนะคะ เฮาจะมาเตรียมพร้อมในการเฮ็ดน้ำพริกค่ะพี่น้อง พี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาตำแจ่วนะ บ่แม่นนะ ตำน้ำพริกกินกับนึ่งปลานะคะ ถ้าสิราดก็ย้านยายกินนำบ่ได้ เดี๋ยวสิตำแยกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดนำกันค่ะพี่น้อง ค่ำอีกแล้วนะคะ ภาพรวมค่ะ หลาย โขลกบักพริกก่อนพี่น้อง ฟังเสียงตำเอาเด้อจ้ะ ใส่พริกแห้งนำพี่น้อง พริกแห้งมันจะได้หอม มื้อนี้วันอาทิตย์ลูกหลานอยู่ มันทำไมตัวใหญ่จังป้าวะท่านตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง อาอ้อยก็เป็นมือสังหารพร้อม แหลกแล้วพี่น้อง แหลกแล้วแหลกแล้ว ต่อไปเราก็จะเอากระเทียมลงนะคะ กระเทียมลงแก้คาวค่ะพี่น้องใส่ หลายๆกันโควิด รสต้องเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้องเปรี้ยวหวานคือเก่า สีสันน่ากินมาก ใส่บักนาวก่อนนะคะ เดี๋ยวลืม ผงนัวค่ะพี่น้อง มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลนี้เอาไว้จะใส่น้ำกระเทียมดองน้ำค่ะ มันจะได้เฮ็ดให้มันมีน้ำหลายนะคะ คลุกคลิกตำให้มันเข้ากัน แล้วอาอ้อยก็จะมาบีบน้ำมะนาวใส่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินในแบบของเจ้าของ ใส่น้ำกระเทียมดองพร้อมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวนะคะ ไปปลูกบักนาวไว้สวนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็ไปสวน ต้นกล้วยอาอ้อย โอ้ย ขึ้น เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีสวนเฮ็ดไว้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาสะออน เป็นตาสบายอกสบายใจเวลาเหลียวเห็นสิ่งเขียวๆ งามๆ แถมมันยังออกผลพร้อมพี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยอาอ้อย ใส่บักนาวจักสองลูกนะคะ หน่วยใหญ่อยู่บักนาว รสต้องเปรี้ยวหวาน มันค่อยเป็นตาแซ่บ ซื้อบักนาวไร้เม็ดไปปลูก ใส่เสื้อลายดอกพุ้นเด้อพี่น้อง เสื้อคุณยายเอาให้ บัดทีนี้น้ำปลาเฮาพี่น้อง อาอ้อยก็สิใส่อันนั้นพร้อมนะคะ เก็บสากก่อน ใส่อันน้ำกระเทียมดองค่ะพี่น้อง น้ำกระเทียมดอง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกัน เบิ่งใกล้ๆ เอาน้ำกระเทียมดองใส่ก่อนพี่น้อง มันจะได้มีน้ำหลาย ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ โอ้ย หอมเลยพี่น้อง เอาไปซิมเบิ่ง มันช่างอร่อย เดี๋ยวสิหั่นกระเทียม กระเทียมโรยลงนะคะ เทใส่ถ้วยนี่พี่น้อง มันหนัก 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 ก็บ่ค่อยเผ็ดเด้พี่น้อง ให้มีน้ำหลายๆค่ะ เพราะว่า แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ด อาอ้อยอาจจะเอาราดใส่ เพราะว่าพอเราราดใส่นี่มันจะเฮ็ดให้ปลาเนี่ยมันน่ากินนะคะ เทราดใส่กับปลาช่อนเฮาเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดนำกันนะคะ พี่น้อง นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาออกจากซึ้งเรียบร้อยแล้ว ปลาไข่เด้พี่น้อง ปลาไข่ ปลาช่อนลุยสวนข้าวโพดค่ะพี่น้อง บัดทีนี้อาอ้อยจะเอาน้ำพริกที่เฮ็ดเนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะ เอาราดเลย เพราะว่าอาอ้อยซิมแล้วบ่เผ็ดหลายค่ะพี่น้อง เอาราดใส่เลยนะคะ อู้ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ ราดใส่เลย ราดใส่หัวใส่หางปลา ผักมีสี่ใบก็หวดไปนำ มันสินัวๆค่ะ อาหารจานเดียว อาหารถาดเดียว ถาดเดียวอีหลีพี่น้อง ใส่ตุงไข่ เมนูนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวเฮามากินนำกันนะคะ แซ่บๆ ต้องวางก่อนพี่น้อง ต้องวางก่อน บ่วางบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันสิเหี่ยจ้า พี่น้อง อาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ปลาค่อลุยสวนข้าวโพดนะคะ น่ากินมาก <coughs> เบิ่งไข่มันพี่น้อง ไข่มัน ไข่มันนะคะ ปลาไข่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวเฮามากินนำกันนะคะ